ความหมายของนันทนาการนะครับ นันทนาการหรือ Recreation หมายถึงกิจกรรมเวลาว่างที่สร้างสรรค์เป็นประโยชน์ มีคุณค่าสำหรับบุคคลที่เข้าร่วมกิจกรรม ด้วยความสมัครใจและส่งผลโดยตรงต่อผู้เข้าร่วม ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของบุคคลนะครับ เป้าหมายนะครับคือกระทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น keyword สำคัญของคำว่านันทนาการนะครับ ก็คือเรื่องของกิจกรรมนะครับที่ ทำนะครับ ทำในเวลาว่างนะครับ และทำด้วยความสมัครใจนั่นเองนะครับ ความหมายของคำอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ การเล่นหรือการละเล่นนะครับ หมายถึงการกระทำหรือกิจกรรมเพื่อความสนุกผ่อนคลายผ่อนอารมณ์นะครับ การพักผ่อน rest นะครับ หมายถึงกิจกรรมที่ทำให้เกิดความบันเทิงผ่อนคลายร่างกายและจิตใจนะครับ งานอดิเรกหรือ hobby หมายถึงงานหรือกิจกรรมที่ทำในเวลาว่างนะครับ หรือหลังจากทำงานประจำนะครับ เวลาว่าง free time หมายถึงเวลาที่ไม่ได้ใช้ประกอบกิจกรรมของร่างกายเพื่อดำรงชีวิต และหรือเพื่อการหาเลี้ยงชีพ โดยผลที่ได้ก่อให้เกิดความพึงพอใจและความเพลิดเพลินยินดีนะครับ เกมหมายถึงกิจกรรมการแข่งขันเพื่อชัยชนะมีกฎระเบียบ สั้นๆง่ายๆนะครับ กีฬานะครับ ก็หมายถึงกิจกรรมการแข่งขันลักษณะเดียวกันกับเกมนะครับ แต่มีกฎกติกาและระเบียบการเล่นที่ซับซ้อนมากกว่า และต้องเป็นที่ยอมรับของสากลนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ การออกกำลังกายหรือ exercise นะครับ หมายถึงกิจกรรมที่ใช้ร่างกายเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่หรือให้ร่างกายทำงานนั่นเอง อาชีพ professional นะครับ หมายถึงภารกิจ หน้าที่ที่กระทำเพื่อการครองชีพหรือการดำรงชีวิตนะครับ ต่อมานะครับ สมัครเล่นหรือ amateur นะครับ หมายถึงกิจกรรมหรือการปฏิบัติที่ไม่ยึดถือเป็นอาชีพนั่นเองนะครับ